ฮีลใจเชียงใหม่3วัน2คืนเพลงมา
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
อยากเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นเทิงเครื่องให้จองไฟตี 5ถึง6โมงฮีลใจแรกกินก่อนเลยโจ๊กเจ้าดังร้านเพิ่นมีติ่มซำขายนำเพราะฉะนั้นเฮาต้องกินทริปนี้เอื้อยสิบ่สรุปค่ากินให้แต่สิสรุปค่าเดินทางค่าที่พักให้เด้อจ้าเอื้อยเหมารถแดง1วันแล้วก็ให้ไปส่งแม่กำปองอยู่ที่ 2,000 บาทเจ้าประจำที่เอื้อยใช้คือรถแดงชาตรีจ้าเครื่องเช้าแรกไปดอยสุเทพวัดผาลาดวัดอุโมงค์ชื่นชมความงดงามของวัดตามด้วยความหิวก็มาอีกแล้วแวะที่ตลาดแม่เฮียเว้าซื่อตลาดเพิ่นถึกบ่เจ้าแล้วมาถวายดอกมะลิที่วัดดอยคำเดินทางต่อไปแม่กำปองฮอดแม่กำปองก็4โมงแลงเอื้อยพักที่เฮือนลุงหมานลุงหมานหมูจุ่มอันเดียวกันเป็นโฮมสเตย์เรียบง่ายน่ารักคืนละ 1,100 รวมอาหารเช้า2คนเด้อสินั่งชมวิวหรือนั่งเฮ็ดงานก็ฮีลใจสุดๆเพิ่นสิมีส่วนกลางนั่งกินนั่งเล่นนั่งเว้ากันหม่องซิมกาฟอกกาแฟเป็นแบบนี้เลยมีหม่องนั่งห้อยขาดีๆอันนี้พนักงานเป็นตะขี้คร้านคักเหยียดคักเหยียดเนี่ยจากที่พักต้องย่างไปตลาดอีก300เมตรมีฝูงชนเข้ามาเฮามักอะโหล เป็น300เมตรที่เมื่อยเพราะว่าเฮาย่างขึ้นภูนั่นๆฮอดแล้วแม่กำปองเห็นป้ายแล้วบรรยากาศแม่กำปองเพลงมา พอยันติดลิขสิทธิ์เช้าแล้วอาหารเช้าง่ายๆแต่อบอุ่นนี่ล่ะความโฮมสเตย์ง่ายๆอบอุ่นกันเองโอ้ลืมบอกยามมื้อคืนหนาวๆอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวมาเด้อออกจากแม่กำปองสิไปม่อนแจ่มเอื้อยใช้รถตู้คนละ150ถึง200บาทแนะนำให้จองก่อนมาถึงแล้วที่พักชื่อระเบียงม้งเอื้อยให้รถตู้จอดส่งไว้เซเว่นโป่งแยงแล้วก็ให้ที่พักเพิ่นไปฮับจ้าที่พักคืนละ 1,375 บาทรวมอาหารเช้า2คนห้องน้ำเพิ่นสิอยู่ใต้ตะลุมเฮียนแบบนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ว่าเป็นแบบแก๊สเด้อนั่งรถขึ้นเขามาวินรถยางแห้งเจ้าของที่พักเพิ่นว่าหมากอันนี้กินแก้วินรถได้ว่าซั่นกะโมมเข้าไปเลยจ้ามันก็เป็นหมากส้มผู้น้อยส้มๆฝาดนิดๆกินเข้าไปก็ซื่นหมอกกอกเซาวินเลยที่พักเพิ่นสิมีสะพานชมวิวแบบนี้จ้าบักยาวเลยได้ย่างไปอู้บรรยากาศดีคักค่ำมาฝนตกเสยหมูกระทะในวันที่คุณอยากฮีลใจหรือแม้แต่ท้อแท้สิ้นหวังหมูกระทะเพื่อนแท้จะเป็นคนที่คอยบอกให้คุณสู้ๆแล้วก็คีบเพื่อนแท้ของเราเข้าปากไปแซ่บเอกอีเอกเอกเช้าแล้วจ้าอยู่นี่อากาศเย็นกำลังดีบ่หนาวเกินไปแต่ว่าตาตูบตาโปเบิดฮีลใจพ่อบ่นี่คือวิวหน้ากระโจมนัดเจ้าของเพิ่นไว้11โมงให้เพิ่นลงไปส่งที่เซเว่นโป่งแยงก่อนไปขอรำราบักชมพู่หน่อยนี่ก่อนติดใจแฮงคักระหว่างมารอรถตู้ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวมันไก่อยู่โป่งแยงมาเจอสิ่งนี้ดอกอีลาวว่าซั่นตอนเพิ่นบอกชื่อก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยว่าแต่เอื้อยสิเอาไปเฮ็ดหยังกินบอกเอื้อยแน่รถตู้สิมาส่งอยู่ตลาดวโรรสตลาดนี่ก็สิมีดอกไม้เมืองเหนือหลากหลายสวยงามปาดเอื้อยย่างเบิ่งย่างเลาะถึกใจคักแม่แล้วก็ไปย่างหาซื้อของฝากหมากไม้ตามอำเภอใจเชียงใหม่มาเทื่อใดก็ติดใจผู้คนน่าฮักหม่องเที่ยวก็หลายของกินก็แซ่บสิถามผู้คนหรือว่าพูดคุยกับผู้คนเชียงใหม่นี่เป็นหม่องที่เอื้อยบ่ย้านคนเพิ่นแบบน่ารักแหม